นี่พูดถึงเรื่องไตรสิกขา มันก็ย่อมไปเกี่ยวพันกับเรื่องมรรคเป็นธรรมดา ทีนี้เราพูดกันมาแต่เรื่องไตรสิกขา สืบเนื่องมาเรื่องจากเรื่องอื่นๆ ทีนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องมรรคไว้ เวลาไปมีเรื่องเกี่ยวข้องก็ก็เลยเกิด ความปัญหาหน่อยในแง่ว่าถ้าไม่มีพื้นมาก็จะงง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยนึกว่าจำเป็นต้องพูดถึงเรื่องมรรคสักนิดหน่อย พอให้ มีความรู้พื้นฐานที่จะมาโยงกันได้เท่านั้นนะคือยังไม่พูด ละเอียดลึกซึ้งอะไร มรรค ก็คือ ข้อปฏิบัติที่จะให้ถึงความดับทุกข์อันนี้แปลเป็น ภาษาแบบประเพณีนะฮะ แต่ที่จริงนั้นแปลว่าทาง มรรคกับทางก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้วคำว่ามรรค มรหันคอ ก็ใช้ในภาษาไทยด้วยแปลว่าทาง ทีนี้ทางเนี่ยก็ สำหรับสามัญก็หมายถึงทางเดินถนนอะไรพวกนี้ นี่เอามาใช้กับเรื่องธรรมะก็หมายถึง ทางดำเนินชีวิต หรือวิถีชีวิตเนี่ย ทีนี้การที่จะดำเนินชีวิต ก็พูดในแง่ของ การปฏิบัตินั่นเองคือเรื่องของการ ที่จะปฏิบัติธรรม นะหรือเอา สิ่งที่ ดีงามสิ่งที่ควรจะประพฤตินำมาปฏิบัติตาม อันนี้เรื่อง มาก็เลยเป็นเรื่องของข้อปฏิบัติ แต่ว่าถ้าจะแปลให้ตรงก็ แปลว่าทาง นะ ก็คือทางดำเนินชีวิตที่จะนำไปสู่จุดหมายของพุทธศาสนาได้แก่นิพพาน แล้วก็นิพพานนี้จะเรียกอย่างอื่นก็ได้จะเรียกว่า เป็น ความหลุดพ้นเป็นสันติ เป็นความสุขเป็นอิสรภาพ ก็แล้วแต่จะใช้ถ้อยคำ แต่ก็รวมความก็คือว่า มรรคนี่เป็น ทางดำเนินชีวิตที่จะให้ถึงจุดหมายนั้น อันนี้ถ้าพูดอีกคำหนึ่งก็อาจจะใช้คำว่าวิถีชีวิตก็ได้ นี่ทางดำเนินชีวิตวิถีชีวิต ที่ นำไปสู่จุดหมายก็เป็นวิถีชีวิตที่ดีงาม นะ อันนี้ก็มาคู่กับสิกขา ในแง่ที่ว่าอ้าวเราต้องการจะมีชีวิตที่ดีงามดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง จะทำอย่างไรล่ะเราก็ต้องมีความรู้นะเราก็ต้องฝึกตัวเอง เพราะว่า มนุษย์เรานี่จะทำอะไรเป็นต้องฝึกต้องเรียนรู้ทางนั้น ฉะนั้นก็เลยต้องมีสิกขามาเพื่อจะมาช่วยให้เรานี่สามารถ ดำเนินชีวิตที่ดีงามได้ เพราะฉะนั้นสิกขากับมรรคนี่เท่ากับว่า ต้องมา ควบคู่กันไปด้วยกัน คือว่าสิกขาก็เป็นการฝึก หรือการเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาตน ฝึกตัวเองไว้อย่างไรก็จะดำเนินชีวิตได้อย่างนั้นนะ นั้นสิกขาก็มาทำให้เรานี่ ได้มีมรรคที่ถูกต้อง ก็เนื่องกันอย่างที่ว่านี้นะฮะ สิกขาเป็นการฝึกฝนฝึกฝนพัฒนา แล้วก็มรรคก็เป็นการดำเนินชีวิต ทีนี้สิกขาก็มีสามด้าน คือ ฝึกในด้านพฤติกรรมเรียกว่าศีลด้านจิตใจ มีสมาธิเป็นประธานแล้วก็ด้านปัญญา ทีนี้พอมาดำเนินชีวิตอ้าวบอกว่าบอกแล้วว่าฝึกอย่างไรได้อย่างนั้น เพราะนั้น ก็ฝึกแล้วดำเนินชีวิตอย่างไรก็ดำเนินชีวิตก็คือว่าจะได้มีพฤติกรรม มีจิตใจแล้วก็มีปัญญานะที่มันพัฒนาขึ้นมา แล้วก็ ดำเนินไปได้ดีๆเพราะฉะนั้น สิกขาสามมีศีลสมาธิปัญญาฉันใด มรรคก็แยกออกไปเป็น สามเป็นศีลสมาธิปัญญาฉันนั้นนะก็ตรงกันอย่างที่บอกแล้วฝึกอย่างไรได้อย่างนั้น แต่ทีนี้ว่ามรรคที่ว่า แบ่งเป็นประเภทสามด้านคือศีลสมาธิปัญญาอย่างเงี้ย พระพุทธเจ้ายังย่อยออกไปอีกให้เห็นองค์ประกอบให้มันชัดขึ้นนะแยกย่อยลงไป จากสามก็เลยกลายเป็นแปด เรียกว่าองค์ประกอบของมรรคแปดอย่างหรือเรียกง่ายๆว่าองค์แปดของมรรคอืม องค์แปดของมรรคนี่ก็ อ่าก็มีหนึ่งสัมมาทิฏฐิ แปลว่าความเห็น ถูกต้องหรือความเห็นชอบ คือความรู้ความเข้าใจความเชื่อ ความเห็นการยึดถือหลักการต่างๆที่ถูกต้อง นี่เป็นข้อที่หนึ่งเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ พอมีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นความเข้าใจถูกต้องแล้ว ก็มีความคิดนะ การตั้งจิตตั้งใจที่จะทำการต่างๆนี้สอดคล้องกับความเห็นความเชื่อนั้น ความคิดความตั้งใจความดำริอันนี้ก็เรียกว่าสัมมาสังกัปปะนะแปลว่าความดำริชอบ ได้สองละ สองอย่างนี้จะได้จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของ ความคิดความเข้าใจเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของปัญญา นะ ก็เป็นอันว่าสองข้อแรกนี้ได้ เป็นหมวดที่หนึ่งและคือปัญญา นี่ต่อไป จากความคิด ก็จะออกมาสู่การกระทำการกระทำก็มาทางวาจาก็พูด คิดอย่างไรเข้าใจอย่างไรคิดแล้วก็พูดตามนั้น เมื่อมีความ เข้าใจมีความเห็นถูกต้อง คิดถูกต้องแล้วก็พูดถูกต้องไปตาม การพูดถูกต้องนี้ ก็เรียกว่าสัมมาวาจา แปลว่าเจรจาชอบหรือพูดชอบพูดถูกต้องนั่นเอง ทีนี้ นอกจากพูดถูกต้องแล้วก็ทำออกไปทางกายการแสดงออกทางกายก็ เป็นการกระทำที่ถูกต้องด้วย การกระทำถูกต้องนี้ก็เรียกว่าสัมมากัมมันตะนะ สัมมากัมมันตะว่าการกระทำที่ถูกต้องหรือการกระทำชอบ โบราณก็แปลว่าการงานชอบนะ เราแปลเป็นการกระทำชอบดีกว่า จะได้ไม่ไปสับสนกับเรื่องของการเลี้ยงชีพ นี้ต่อไปก็ การเลี้ยงชีพเนี่ยการประกอบอาชีพการงาน ที่เป็นกิจกรรมส่วนใหญ่ของชีวิตอันนี้ก็ เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน ก็จะต้องอาศัย ความเชื่อ นะความเข้าใจ และก็ การคิดที่ถูกต้อง เมื่อเชื่อเห็นเข้าใจถูกต้องคิดถูกต้องก็จะประกอบการอาชีพที่ ถูกต้องไปด้วยนะ ถ้าเห็นว่าการ ทำร้ายทำร้ายสัตว์อื่น มันดีไม่เสียหายอะไร การประกอบอาชีพเลี้ยงชีวิตก็เบียดเบียนสัตว์อื่นได้ แต่ถ้าหากว่า มีความเห็นว่าเออการเบียดเบียนกันไม่ดีฆ่ากันไม่ดี นะอาชีพอะไรที่มันเป็นการทำร้ายคนอื่น เอาเปรียบคนอื่น เราก็จะพยายามหลีกเลี่ยงใช่ไหมก็สอดคล้องกันอย่างนี้เป็นต้น นี้สัมมาวาจา เจรจาชอบ หรือพูดถูกต้อง สัมมากัมมันตะกระทำการถูกต้อง แล้วก็สัมมาชีวะ เลี้ยงชีวิตถูกต้องนี้ จัดเป็นหมวดศีลนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรม ฉะนั้นก็อยู่ในหมวดศีลสามข้อ แล้วต่อไปก็ ในการที่เราจะปฏิบัติให้ถูกต้องนำความรู้ความเข้าใจมาสู่การปฏิบัติ ต้องมีด้านจิตใจหนุนนะ มี กำลังมีความเข้มแข็งมีความเพียรพยายาม มี จิตใจที่ เหมาะกับการใช้งานมาหนุนนะ หรือว่ามี ตัวการคอยมีสติคอย ระลึกถึงสิ่งที่ทำมันก็ทำให้ทำการนั้นได้ผลดี เพราะนั้นด้านจิตใจก็ต้องมาหนุนด้วยก็เลยตามด้วย ด้านจิตอีกสามข้อ ก็เป็นข้อที่หก ก็คือสัมมาวายามะแปลว่าความเพียรพยายามชอบเพียรพยายามถูกต้อง นะแล้วก็ ต่อไปก็สัมมาสติความระลึกชอบ แล้วก็สุดท้ายสัมมาสมาธิตั้งจิตมั่นชอบนะ สามข้อนี้ก็เป็นหมวดสมาธิ ก็แปลว่าครบ องค์แปดของมรรค แล้วก็จัดมาก็เป็นสามหมวดอย่างที่ว่าก็เป็นเพียงการแยกซอยให้เห็นว่า ด้านศีลแยกละเอียดลงไปอย่างไรสมาธิ แยกละเอียดลงไปอย่างไรปัญญาแยกละเอียดอย่างไรแต่ที่จริงไม่ใช่ละเอียดจริงหรอก นี่คือ การแยกเฉพาะส่วนที่นับว่าเป็นองค์ของมรรคนะ คือเป็นองค์ประกอบส่วนที่เป็นสำคัญที่จะให้วิถีชีวิตที่ ดีงามนี่มันดำเนินไปได้นะ แต่ว่ารายละเอียด ในชีวิตของคนเนี่ยอย่างด้านจิตใจเนี่ยมันมีเยอะแยะไปมีอีกมากมายกว่านี้นะ มีเป็นหลายสิบอย่างนะ ไม่ใช่แค่ว่าด้านจิตใจมีสามอย่าง ด้านปัญญาก็มีเรื่องเยอะแยะความรู้ความเข้าใจของคนด้านศีลความประพฤติก็มีรายละเอียดเยอะแยะแต่โดยหลักๆก็แยกได้เท่านี้นะเพราะเป็นตัวประกอบสำคัญในการที่จะมาทำการ นี่เราพูดกันไปแล้วถึงด้านศีลนะ ไปแยกในแง่ของสิกขา นี่ด้าน ของมรรคนี่ จะเห็นว่าไม่ได้แยกเป็นหมวดแบบว่า เป็น ด้าน อาชีพไม่ได้แยกเป็นด้านอะไรนะเกี่ยวปัจจัยสันนิสิตศีล ปาติโมกขสังวรศีลไม่ได้แยกแบบนั้น มาแยกเอาด้านกายวาจาและอาชีพนะ เนี่ยจะเห็นว่ามันจะไปทำอะไรก็ตามมันก็อยู่ในสามอย่างนี้นะ นี่กาย ด้านการแสดงออกทางกายก็ จะทำอะไรก็ทำแต่ขอให้ ปราศจากการ ละเมิด ทำร้ายชีวิตร่างกายผู้อื่น ปราศจากการล่วงละเมิดทรัพย์สินผู้อื่น ปราศจากการละเมิดคู่ครองของรักหวงแหนผู้อื่น นะแล้วจะทำอะไรก็ทำไปมันไม่ใช่หมายความว่า มีแค่ไปเว้น แต่หมายความเป็นการสัจจำที่ว่าปราศจากไอเนี้ยเป็นอันว่าใช้ได้นะ ในวาจาก็พูดเนี่ยพูดอย่าให้มันเป็นวาจาเท็จนี่อย่างแคบที่สุดแต่ท่านขยายในมรรคนี้ท่านจะพูดถึงว่าเว้นจากวาจา เท็จแล้วก็ยังมีเว้นจากวาจาหยาบคายเว้นจากวาจาส่อเสียดเว้นจากวาจาเพ้อเจ้อ นะ แล้วเมื่อเว้นจากวาจาประเภทนี้แล้วก็พูดอะไรก็พูดไปนะ มันก็จะเป็นวาจาที่ใช้ได้นะ ซึ่งมันจะมีรายละเอียดเยอะแยะเลยเรื่องวาจา แต่ว่าขอให้ปราศจากไอ้พวกที่ว่านี้ อาชีพก็เหมือนกันก็อย่าให้มันเป็นอาชีพที่เสียหาย ซึ่งมันก็จะโยงมาหา ในเรื่องของ วาจาและก็กรรมันตะนั่นแหละนะก็ อ้าวประกอบอาชีพซึ่งมันทำไปแล้วมันก็ไม่มีการ พูดเท็จทำลายผลประโยชน์ของเขาหลอกลวงเขา แล้วก็ อาชีพนั้นมันก็ไม่ก่อ การเบียดเบียนทำร้ายชีวิตร่างกายผู้อื่น นะไม่ไปละเมิดทรัพย์สินผู้อื่นไม่ไป ละเมิดคู่ครองอะไรเขาใช่ไหม อาชีพประเภทนี้ โดยหลักการก็ใช้ได้แต่ว่ามันก็จะมีข้อกำหนด ในสังคมขึ้นมาอีกว่า มีอาชีพอะไรที่ เสียหายที่ไม่ยอมรับในสังคม แล้วก็ท่านก็จะมีรายละเอียดเช่นอย่างมีการกำหนดอกรณียวณิชาการค้าที่ไม่ควรทำ หรือเรียกในภาษาสมัยหลังว่ามิจฉาวณิชา การค้าขายที่ผิดแล้วเนี่ยก็จะแยกรายละเอียดไปเรื่อยๆถึงมาเป็นพระภิกษุนี่เอา ก็จะมีรายละเอียดว่าอาชีพอะไร ทำไม่ได้การเลี้ยงชีวิตอย่างไรไม่ถูกต้อง เรื่องรายละเอียดอย่างนี้ก็ขยายไปเรื่อย แต่ว่าโดยหลักการก็จะพูดไว้สั้นๆเท่านั้นนะ ก็เป็นอันว่าเรื่องศีลนี่เราพูดกันไปแล้วว่า มันก็แล้วแต่ว่าจะไปอยู่ใน สภาพชีวิตอย่างไรนะอย่างของพระภิกษุ มีปาติโมกขสังวรศีลที่แยกเป็นสิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ด และยังมี สิกขาบทนอกปาติโมกข์อีกเป็นหลายร้อยหรือเป็นพัน ของภิกษุณีก็สิกขาบทในปาติโมกข์ก็สามร้อยสิบเอ็ดเป็นต้นถ้าเป็นคฤหัสถ์ก็ เอาหลักๆเป็นสิกขาบทห้า แล้วก็มาดูกันว่า จะวางวินัยอะไรแต่อะไรอย่างไรนะฮะเพราะนั้นเรื่องนี้รายละเอียดพิจิตรพิสดารนี่ก็ มีเรื่องเยอะแยะพูดแทบจะไม่มีที่สิ้นสุด แต่หลักการก็ได้อย่างที่ว่านะสำหรับชีวิตพระจัดเป็นสี่หมวดอย่างที่ว่านะ ก็เรื่องศีลก็คิดว่าพูดกันไปแล้วเท่านั้นก็น่าจะพอ ทีนี้เรื่องของ สมาธิหรือด้านจิตใจเนี่ย ก็มีแค่สามข้อสัมมาวายามะเพียรพยายามชอบ สัมมาสติระลึกชอบสัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ สามข้อนี้ก็คือความเพียร สติและสมาธิ เป็นองค์ประกอบสำคัญในการทำงานด้านจิตใจของมนุษย์นะที่จะให้ทุกอย่างดำเนินไปได้ คุณสมบัติอย่างอื่นมีอีกเยอะแยะแต่ท่านไม่เอามาพูดถึงเพราะเจ้าสามตัวนี้เป็นสิ่งที่ต้องการทำประจำอ่า อย่างเวลาพูดถึงผู้ปฏิบัติกรรมฐาน จะเห็นว่าเจ้าสามตัวนี้จะเด่นขึ้นมาเลย นะ หรืออย่างแม้แต่ไปปฏิบัติวิปัสสนาไปบำเพ็ญสติปัฏฐานสี่ นะก็จะมีอาตาปีสัมปชาโนสติมานะ อาตาปีก็เพียรพยายามนี่อยู่ในสัมมาวายามะ สัมปชาโนสัมปชัญญะนั่นเป็นเรื่องปัญญาและเป็นเรื่องวิปัสสนา แต่ว่าสติมามีสติ แต่พร้อมกันนี้ สมาธิก็ต้องเป็นฐานรองอยู่ถ้าจิตไม่มีสมาธิบ้างเลย ก็ทำงานไม่ได้ผลใช่ไหมจิตไม่เหมาะกับการใช้งานอย่างที่เคยพูดไปแล้วสมาธิก็ต้องรองรองรับไว้แต่ในการปฏิบัติวิปัสสนาอย่างสติปัฏฐาน สมาธิไม่ใช่ตัวเด่น ไม่ได้ต้องการสมาธิลึกซึ้งนักกลับเป็นว่าตัวสติเนี่ยเด่นใช่ไหม แต่ว่าถึงไงสมาธิก็ต้องรองรับเป็นฐานอยู่มีสมาธิอยู่บ้าง แต่ก็จะได้เห็นว่าแม้แต่ไปปฏิบัติวิปัสสนาซึ่งไม่ต้องการสมาธิมากมาย ไอ้เจ้าองค์ประกอบฝ่ายจิตคือความเพียรแล้วก็สติเนี่ยก็ต้องทำงานเป็นกายเป็นกำลังสำคัญ ที่ในการดำเนินชีวิตของคนก็เหมือนกันแหละ ในด้านฝ่ายจิตเนี่ยมันจะต้องมีหนึ่งตัวความเพียรเนี่ยอยู่ใช่ไหม ถ้าไม่มีตัวความเพียรนี่ แล้วอะไรมันจะมาทำงานใช่ไหม อ่าฉะนั้นคุณสมบัติอื่นๆนี่เป็นตัวประกอบอยู่ นะ ทีนี้ แม้จะ โกรธนะ จะทำตามโกรธก็ต้องมีความเพียรใช่ไหมแต่ว่ามันไม่เป็นสัมมาวายามะและไม่เป็นไม่เป็นพยายามชอบเป็นมิจฉาวายามะไป ในกรณีนี้เราต้องการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง วายามะความเพียรพยายามก็มาแต่เป็นสัมมาวายามะ แต่ว่า คุณสมบัติอื่นอะไรก็ตามที่จะมามีผลในทางที่จะปฏิบัติการในการดำเนินชีวิตได้ก็ต้องมีตัววายามะความเพียร ต้องมีสติคอยกำกับนะคอยเรียกมาคอยจะ ให้เอาใจใส่ กับไอ้เจ้าตัวนี้คุณสมบัตินี้จะพัฒนามันขึ้นมานะหรือจะใช้งานมันก็ตามก็ต้องมีสติเท่านั้น และสมาธิก็เป็นฐานรองรับอย่างที่เคยพูดไปแล้วนะ เพราะจะทำให้คุณสมบัติเหล่านั้นตั้งอยู่ได้เจริญงอกงามได้ไม่งั้นหล่นละเนระนาดหายหมดนะ นั่นก็เลยเนี่ยสามตัวเนี่ยฝ่ายจิตมันก็มีสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินะเป็นองค์ประกอบในด้านการทำงานที่จะให้การดำเนินชีวิตที่ดีงามนี่เป็นไปได้ นะ เพราะนั้นก็ โยงมาหาเรื่องคุณสมบัติสำคัญในด้านจิตว่าเนี่ยมีสามประการนะที่เป็นหลักนะ แต่ส่วนด้านปัญญานั้นก็ มุ่งที่ว่าตัวสัมมาทิฏฐินี้จะเป็น ตัวฐานรองรับหมดนะ ปัญญาความรู้ความเข้าใจต่างๆมันก็มีอยู่ที่ว่ามันเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดใช่ไหม แต่จะจะเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดเห็นถูกเห็นผิดนะเชื่อถูกเชื่อถูกเชื่อผิด นะยึดถือหลักการถูกหรือผิดมันอยู่แค่นี้เป็นฐานตั้งหมดเลยถ้าฐานผิดก็ผิดไปตลอด ตลอดกระบวนเลย ถ้าถูกก็ไปถูกตลอดกระบวนเพราะฉะนั้นตัวปัญญาก็มาจับเอาตัวสำคัญที่จะเป็นฐานในการดำเนินชีวิตก็ตัวทิฏฐิเนี่ยถูกหรือผิด แล้วต่อจากนั้นก็อ้าว ไอ้ที่มันจะออกไปสู่การดำเนินชีวิตมันก็ต้องมีความคิดสิใช่ไหม มีความคิดมันจึงจะออกปฏิบัติการได้ก็ต้องต่อจากความรู้เข้าใจเชื่อ ความเห็นยึดถือหลักการก็มาสู่ความคิดความดำริ แล้วก็ไปต่อเชื่อมกับการดำเนินชีวิตด้านพฤติกรรมด้านจิตใจมาช่วยหนุนอย่างที่ว่า นะ ก็นี่เป็นด้านของมรรคอย่างที่บอกไปแล้วว่ามรรคนี้ เป็นด้านดำเนินชีวิตของคน นะซึ่งว่าไปตาม ธรรมชาติเมื่อคุณสมบัติอย่างนี้มีแล้วมันดำเนินไปตามกระบวนการของมัน เพราะนั้นพระพุทธเจ้าก็ต้องตรัสสัมมาทิฏฐิเป็นตัวต้น ซึ่งเป็นด้านปัญญาว่าเชื่อ คิดเห็น เข้าใจอย่างไรก็จะดำเนินชีวิตไปตามนั้น นั้นฝ่ายมรรคนี่จึงเริ่มด้วยฝ่ายปัญญาก่อนใช่ไหม รู้อย่างไรเข้าใจอย่างไร ทำไปตามนั้นและได้ในขอบเขตเท่านั้นด้วยนะปัญญาตัวมีเท่าไหร่ก็อยู่ในขอบเขตแค่นั้น เมื่อปัญญาพัฒนาขยายไปก็เปิดกว้างออกไปไกลออกไปลึกซึ้งลงไปนะ ส่วนฝ่ายสิกขานี่ เพราะเป็นการฝึก ตั้งใจจะมาฝึกมาพัฒนาชีวิต ก็มาเริ่มที่ส่วนที่จับง่าย หยาบนะเป็นเครื่องมือก่อนอย่างที่ว่าก็เอาศีลนำหน้านะศีลก็เป็นฐานเลยเป็นฐานในการฝึก นะ พอฝึกศีลก็เป็นฐานให้ก้าวต่อไปสู่จิตสู่ปัญญาได้ผลดีนะ อันนี้ก็เป็นอันว่าเป็นความสัมพันธ์ชุโยงกันระหว่างฝ่ายสิกขากับฝ่ายมรรคนะ ก็รวมความก็คือว่าสิกขาก็ เป็นการเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาชีวิต ให้ ดำเนินชีวิตไปอย่างถูกต้องฝึกอย่างไรได้อย่างนั้น เมื่อเราฝึก มีพฤติกรรมจิตใจปัญญาได้อย่างไรเราก็ ใช้พฤติกรรมจิตใจและปัญญานั้นในการดำเนินชีวิตนะได้อย่างนั้นนะ ก็สอดคล้องเป็นอันเดียวกัน ทีนี้ขอแทรกอีกนิดหนึ่งว่ามรรคนั้นน่ะ บางทีไปพูดเป็นมรรคแปดมรรคแปดเป็นภาษาพูด นะ ให้เข้าใจว่าเป็นเพียงสำนวนเท่านั้นเองพูดให้เข้าใจง่ายๆเดี๋ยวจะเข้าใจเป็นมรรคมีแปดทางเข้านะ ไม่ใช่แปดมรรค ความจริงคำว่ามรรคแปดเนี่ยเป็นการพูดผิดด้วยซ้ำแต่มันก็เป็นวิธีพูดของคนไทยที่พูดให้สั้น เพราะแต่จะพูดเต็มให้ถูกแล้วมันยาว คือคำที่แท้จริงยาวว่ามรรคมีองค์แปด หมายความว่ามรรคอันเดียว มรรคคือทางเดียวแหละ ทางดำเนินชีวิตมันก็ทางเดียวทางที่ถูกต้อง แล้วมีองค์ประกอบแปดองค์ประกอบแปดอย่างนี้มารวมเป็นทางอันเดียว ไม่ใช่เป็นแปดทางนะเดี๋ยวเข้าใจเป็นแปดทางก็ยุ่งหมดเลยนะ สัมมาทิฏฐิไปทางสัมมาสังกัปปะไปทางเป็นไปไม่ได้นะ มันเป็นทางเดียวกันแล้วก็ องค์ประกอบทั้งแปดนี้ก็มาประสานกันใช่ไหม แล้วก็มาต่อเนื่องกันทำให้เราดำเนินชีวิตไปได้นะ ก็เห็นจะ จบได้เลยนะเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างสิกขากับมรรคนะ พอให้เห็น ความเชื่อมโยงพอให้จับหลักได้นะเวลาพูด อธิบายลึกซึ้งลงไปละเอียดก็จะได้มีพื้นฐานที่จะเข้าใจเท่านั้นเอง นี่ ต่อไปก็จะได้ไปพูดในเรื่ององค์ประกอบ ในฝ่ายสมาธิด้านจิตเนี่ย ให้เข้าใจว่าอ๋อ ที่เรียกว่าสตินั้นมันเป็นยังไง นะ และสติสัมพันธ์กับสมาธิอย่างไร และตลอดจนกระทั่งว่า ไปเชื่อมต่อกับปัญญาอย่างไรด้วยนะเพราะว่าจากฝ่ายจิตนี่มันก็จะหนุนการ ใช้ปัญญาให้ได้ผลใช่ไหมเคยพูดไปแล้ว ทีนี้ก็จะดูว่าแล้วมันมาสัมพันธ์กันอย่างไร ไม่แน่ใจเหมือนกันเราพูดไปแล้วอย่างความสัมพันธ์ระหว่างสติกับสมาธิ ความสัมพันธ์ระหว่างสติกับปัญญาความสัมพันธ์ระหว่างสมาธิกับปัญญา พูดไปแล้วอย่าง
พูดแต่ว่าไม่มีรายละเอียดนะพูดเกริ่นไว้ว่ามันมีชื่ออย่างนั้น
อ่าถ้า
ใช้สนามนี้สนามนี้แต่ว่ารายละเอียดไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นก็จะพูดซะอีกที
ครับ
พูดถึงเรื่อง เนี่ยองค์ประกอบเหล่านี้ ที่มันมาสัมพันธ์กันทำงานกันอย่างไร รวมทั้งความหมายของแต่ละอย่างด้วยนะ แล้วเราวันนี้ก็คิดว่าเอาเท่านี้ก่อนนะสั้นๆ